บันทึกก็ลุงจะแกะหน้าที่ 12 แกะไข่เปิดล้อ MAJORETTE หา GT-R ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการแกะไข่เปิดล้อหา GT-R ก็กลับมาอย่างรวดเร็วเลย ตอนแรกคิดว่าจะใช้เวลานานกว่านี้ แต่เหตุผลที่กลับมาเร็วกว่านี้คือเผอิญว่าใกล้ๆออฟฟิศผมนะเขา มันมีตึกออฟฟิศซึ่งใต้ตึกเขามีเซเว่นอีเลฟเว่นนะว่าไปเซเว่นนั้นค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็ เจอว่ามันมีเนี่ยมีไข่2ใบนี้กับล้อ2ล้อนี้ล้อนี้ไม่เกี่ยวอยู่ที่เซเว่นสาขานั้น ซึ่งผมก็เจอตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาแหละ จนถึงตอนนี้ช่วงปลายๆมีนาแล้ว ตอนแรกไปทีก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าไอ้2ล้อ2ไข่เนี่ยยังอยู่ ผ่านมา2เดือนแล้ว มันก็ยังอยู่นะ คือยังไงวะตึกออฟฟิศนั้นเซเว่นสาขานั้นมันไม่มีใครสะสมรถเหล็กหรือยังไงงงเหมือนกันนะ2เดือนเลยที่2ไข่2ล้อนี้อยู่ที่เซเว่นนั้นแสดงว่ามันรอเรามาเป็นเจ้าของแล้ว เดี๋ยวเราจะมา แกะไข่2ใบนี้แล้วก็ล้อ3ล้อนี้ล้อเนี้ยผมไปซื้อมาจากเซเว่นสาขาอื่นนะ อันเนี้ยจริงแล้วผมลองแหกดูแล้วแหละมันเดี๋ยวนี้เวลาเขาสีแค่เนี้ยมันก็พอจะเห็นบ้างเห็นไหมเห็นสีฟ้าๆไหม เห็นล้อสีทองๆไหมซึ่งผมลองไป search ดูใน Google แล้วอ่ะมันน่าจะเป็น Porsche จากรุ่นหนึ่งนี่แหละนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองแกะล้อนี้ก่อนเลยเดี๋ยวแกะล้อนี้แล้วก็แกะ2ล้อนี้แล้วก็ปิดด้วยไข่นะครับลองดูว่า เราจะได้ GT-R สักคันไหม อันนี้ไม่ต้องรู้แล้วนะน่าจะเป็น Porsche ตามความคาดหมาย แต่เราคิดว่าจะเป็น Porsche รุ่นใหม่นะนี่เป็น Porsche จะรุ่นเก่าหน่อยน่าจะเป็น Porsche 911 หรือเปล่า พูดไปเรื่อย นะเป็นไงล่ะผิด <laughs> Porsche 934 อันนี้ผมไม่ได้เชี่ยวชาญตัว Porsche มากนะครับแต่สีสวยดีนะ สีเขียว หรือสีฟ้าน้ำทะเลนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็ก สีเหมือนออกทองแดงทองแดงหน่อยนะสีทองสีทองแดงหน่อยล้อแม็ก6ก้านนะครับ ไม่ใช่ GTR เดี๋ยวเราจะมาเปิดล้อที่2ล้อนี้จริงๆแล้วว่าผมลองพยายามจะดูแล้ว เมื่อกี้ง้างๆ ดูแล้วมันเป็นเหมือนสีเขียวๆนะเห็นไหม โอ้โหรถกูว่ารถเต่าหรือไม่ก็ไอ้สีตองอะไรซัมติงเนี่ย ดูทรงแล้ว <laughs> ดูจากล้ออ่ะล้อเป็นล้อจานกลมๆสีเงินนะล้อจานกลมๆเห็นไหมผมว่าไม่พ้นรถเต่าไม่ก็ มันจะมีรถอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ล้อแบบนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนซีตองปะ ซีตองรุ่นวินเทจหน่อยอะไรเงี้ย ชวบเรียบร้อย เฮ้ย แต่ยังไม่มีว่ะ คันนี้ยังไม่มี ตอนแรกผมคิดว่าเป็นซีตองอีกคันหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูรหัสก่อน คันที่เป็น Porsche เนี่ย รหัส BK 03 ไอ้300123 ก็เป็นล้อของปีนี้นะครับ ล้อของมกราปีนี้ ส่วนอันนี้เป็นอุ้ยอันนี้ก็รถสวยดีนะ เป็นซีตองรุ่นวินเทจวินเทจหน่อย มีชื่อรุ่นบอกไหม ไม่มี ไม่มีบอกแม้กระทั่งว่าเป็นซีตอง ไม่รู้ว่า DS19 นี่ชื่อรุ่นหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าเป็น ซีตองแน่ๆนะครับ ตัวจากดูจากโลโก้ที่ฝากระโปรงหลังนะครับ ตัวรถก็คันนี้เป็นสีเขียวเหมือนสีเขียว turquoise อ่ะ เขียวน้ำทะเล <laughs> อันนั้นฟ้าน้ำทะเลอันนี้เขียวน้ำทะเล นี่แต่สีสวยดีนะ สีสวยดี ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแยกส่วนเหมือนกันนะครับ ส่วนกันชนก็เป็นกันชนพลาสติกเนาะ โอ้ยแต่ว่า detail MAJORETTE ก็ทำดีจริงๆนะ คือจริงๆแล้วอะถ้า อารมณ์ ถ้ามักง่ายเดี๋ยวขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันถ้ามักง่ายหน่อยอะทำท้องเป็นสีเงินแล้วก็มาจบตรงนี้เลยก็ได้นึกออกปะแต่นี้ยังอุตส่าห์ทำกันชนเป็นสีเงินแยกแล้วทำท้องเป็นสีดำกันชนหลังด้วยโอ้โหรายละเอียดนี่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆกับ139 บาทป่ะล้อ สวยดีนะครับสวยดีรายละเอียดสวยดี ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ GTR ก็ตามประตูเปิดได้ด้วย โอเคผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูล้อที่3นะครับล้อนี้เป็นล้อซีลทั้งหมดนะครับเป็นล้อของปี 2022 เนาะเป็นล้อปลายปีที่แล้วอะ3111022ไอซีตองคันเมื่อกี้นี่090123นะก็เป็นล้อของปีนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูล้อของปีที่แล้ว GTR ไหม แต่ในล้อไม่น่าจะมี GTR หรือมันมี ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูจากท้ายรถแล้ว Cefiro เหรอนิสสัน Cefiro เหรอ นิสสัน Cefiro จริงๆด้วยใช่ไหม ไม่รู้ว่า เป็นนิส ใช่ปะวะ Cefiro ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นนิสสัน Cefiro นิสสัน Cefiro A31 นะครับคันสีเงินประตูแต่คันนี้เปิดตูเปิดไม่ได้นะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก5ก้านคล้ายๆกับตัว Porsche คันแรกที่เราเปิดได้ไปนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าแยกส่วนเอ้ยเปิดฝากระโปรงได้เปิดประตูไม่ได้แต่เปิดฝากระโปรงได้ ใช่ไหมอ่ะ ไม่แต่มันดูเหมือนจะเปิดได้เลยนะ เปิดได้สิมันดูกึกกักอ่ะ ยังไงคือ <laughs> ถามมาสันแน่นคือไงเปิดได้แต่ไม่อยากให้เปิดเงี้ยหรอ เปิดฝากระโปรงได้นะครับฟืดๆหน่อยแต่ว่าเปิดแง้มๆได้ รายละเอียดด้านข้าง โอ้แต่ว่า ไม่รู้อาจจะแต่ล้อเขาก็ห่อพลาสติกมาดีนะโอ้โหแต่ไม่มีรอยเยอะทีเดียวนะที่ ตัวกระจกเนี่ย สีกรอบกระจกเนี่ยหายไปแผลใหญ่เลยสองข้างเลยข้างเดียวนะครับ ส่วนท้ายรถก็จะเป็นงานทำสีเนาะตัวไฟท้ายนะครับมีโลโก้ นี่โลโก้อะไรวะเหมือนไม่ใช่โลโก้นิสสันเลยอะ ดูไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่ามีอันภาษาอังกฤษพออ่านได้ว่าเป็นนิสสันเซฟิโร่นะครับไป ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ใช่GTRก็ไปรออยู่ข้างหลังนู่น คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่ผมขอเปิดไข่ชมพูก่อนแล้วกันนะ ไข่ชมพูเป็นไข่ของปีนี้เหมือนกัน090123ยังไงก็ได้ขอให้ไม่ใช่รถฉุกเฉิน <laughs> รถฉุกเฉินดูไบอ่ะอย่าเป็นฟอร์ดมัสแตงรถฉุกเฉิน ดูไบหรือรถตำรวจดูไบเลยมีเยอะแล้วนะ เพราะว่าไข่ชมพูมันมี ถ้าเป็นของปีที่แล้วนะมีความเป็นไปได้สูงมากเลยไข่ชมพูในเท่าที่เปิดมานะ ว่าจะเป็นรถฉุกเฉินเป็นฟอร์ดคันที่เป็นฟอร์ดมัสแตงที่เป็นรถฉุกเฉินของ เหมือนรถตำรวจดูไบอ่ะ อุ๊ย ไข่ร่วงลางไม่ดี เห็นสีเขียวแวบๆเห็นสีเขียวแวบๆอย่างน้อย โอ้เหี้ยนึกว่าซ้ำเห็นสีเขียวแบบนี้เพราะเปิดไข่คราวที่แล้วถ้าจำได้ผมได้ Honda Civic Type R ป่ะสีเขียวๆแบบนี้เลย แต่นี่น่าจะเป็น Audi ใช่ไหมวะ พูดไปก่อนไม่ใช่ Volkswagen Golf ดูยังไงเป็น Audi วะ เป็น Volkswagen Golf GTI นะครับ ผมเคยเปิดได้ Volks ทีหนึ่งนะ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้แต่ไม่ใช่สีนี้แน่ๆสีนี้ไม่เคยมีนะครับคันนี้ก็เปิดประตูไม่ได้นะเปิดประตูไม่ได้ไฟหน้าแยกส่วนสวยงามตามสไตล์MAJORETTE เลย ประตูหลังน่าจะเปิดได้นะเหมือนกัน เปิดได้แต่ไม่อยากให้เปิด ฝืดๆหน่อย แต่รายละเอียดก็สวยดีนะครับ ไป เรามาลุ้นไข่สุดท้ายดีกว่า อันนี้เป็นไข่ของปีที่แล้วนะครับไข่รหัส141122ก็ไม่ใช่GTRแล้ว รู้ทั้งรู้ ชิบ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  เป็นรถสีดำนะครับ ดำด้าน อ๋อ Lamborghini Urus อ่ะโอ้โห อันนี้ผมแกะออกมาจากไข่เลยนะ คือยังไงเนี่ยโดนชนมาเหรอ <laughs> ยังไงเนี่ยเราจะประกอบกลับเข้าไปได้ไหมเนี่ย อย่างวะเนี่ย เฮ้ยแล้วมันจะประกอบได้ปะเนี่ย โอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะ ประกอบให้ก็ได้ What the <laughs> fuck อะไรวะเนี่ย มันประกอบไปไม่สนิทอะ แต่ผมประกอบเข้าไปแล้วนะ หรือประกอบไม่สุดวะ คือยังไงวะหรือมันเป็นอย่างนี้ ไม่เคยมี Lamborghini Urus ด้วยใช่ไหม Lamborghini Urus Lamborghini Urus จริงๆด้วยนะครับ ได้รถแรนะครับรถที่ประกอบมาไม่เสร็จ เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ทีหลังก็ได้นะครับ อ๋อเข้าแล้ว เมื่อกี้มันติดเลยวะแต่ตอนนี้เข้าแล้วนะครับ ไม่ต้องเรียกประกันมาเคลมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวรถนี่ตัวรถสวยนะตัวรถเป็นสีดำด้านนะครับไฟหน้าแยกส่วนประตูเปิดได้นะครับ ประตูเปิดได้ดีทีเดียวไม่ฝืดมากนะครับ สีดำด้านแล้วก็มีตัดทริมด้านล่างเป็นสีเขียวเหมือนสีเขียวเขียวเงาเงาหน่อยนะครับ มีตั้งแต่สเกิร์ตหน้านะด้านข้าง ด้านหลังไม่มีนะครับตัวล้อก็จะมีตัดขอบของตัวขอบล้อแม็กเป็นสีเขียวเหมือนแบบ สีเขียวโครเมียมหน่อยๆนะครับ ตัวรถก็สวยดีนะครับ อย่างดีที่ประกอบกลับเข้าไปได้เนาะถ้าประกอบไม่ได้อีกนี่มันจะ สวยซ้ำซ้อน โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ แกะไข่เปิดล้อ MAJORETTE หา GTR ก็แน่นอนนะครับ ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> รู้ทั้งรู้ รู้ทั้งรู้ แต่ว่าก็ สำหรับผมก็ทีนี้ก็ตามเคยนะผมก็รู้สึกว่าชอบเจ๊ตัวคันนี้ก็ชอบนะถึงแม้ว่า ไม่น่าจะใช่รถที่หายากหายากอะไรนะผมเคยเห็นขายเป็นแพ็คด้วยอยู่ตามเซเว่นนะครับ แต่ว่าไอ้สองไข่สองล้อนี้มันอยู่เซเว่นนั้นมา2 เดือนแล้วไงมันก็เหมือนรอให้ผมเป็นเจ้าของวะไม่รู้ว่ะ ก็ขอจบ บันทึกก็ลุงจะแกะหน้าที่12ไว้ที่ตรงนี้นะครับถ้ามีคำพูดหรือข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาด้วยนะที่ตรงนี้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่กับ Mystic Grocery บันทึกรถเหล็กกับลุงร้านชามสวัสดีครับ